ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับเข้าสู่บรรยากาศของมืองานครับ ประเพณีบุญบั้งไฟเฮาลัดมาทั้งวัดเลยนะครับ มื้อนี้บ่ได้ชมขบวนแห่นะครับ ตัดเข้ามาสู่บรรยากาศการเข้ามา ฟังมาชม ขบวนแห่ทั้งวัดเลยทีเดียวเป็นการรวม นะครับ บรรยากาศนางรำบรรยากาศบุญบั้งไฟ ตอนนี้อุบลสายันซาวมาแล้วครับค่ำคืนนี้พบกับเวียงนฤมลครับ ศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับ ศิลปินเวียงนฤมลครับ เจ้าของงานเพลงเด้งดึงเด้งดึง อ่า มาร่วมชมขบวนแห่นะครับ โดยร่วม ตอนนี้เข้ามาในวัดแล้วนะครับ มาเบิ่งว่าทีมนี้คือทีมหยังนะครับ สีเขียวครับ อ๋อนี่ร่วมแล้วพี่น้องร่วมเลย เอายางยางยาง ครับประเพณีครับ สวัสดีครับอ้าย สบายดีครับ โอ้ เจอกับพี่ชายที่น่ารักครับ โอ้ ทางนี้เริ่ม เมาแล้วครับทางนี้ครับ มาดูเบื้องหลังครับเบื้องหลัง ให้ชมหลายๆบรรยากาศนะครับทั้งพี่น้อง มาเบิงบังไฟกันนะครับมาเบิงกระบวนแห่กันหลายครับหนาศาลา เวทีหมอลำครับค่ำคืนนี้พร้อมแล้ว อ้าวสวัสดีเพื่อน สวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนเต๋าครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนโอ้ แผนก ดูแลดูแลเนาะอ่า ผู้ปกครองลูกๆหลานๆบ้านตาโกนครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูบั้งไฟต่อ เนี่ยการประดับบั้งไฟครับก็จะมี โอ้ สินไหม ของมีราคาครับ อันนี้เป็นบั้งไฟครับประดับมาเป็นขบวนรถ จะให้เบิ่งกันนะครับ จากหมู่ไหนบ้านไหนครับเนี่ย โอ้บ่ได้บอกชื่อไว้นะครับ เอมาอย่างสวยงามครับ อันนี้เป็นขบวนประเพณีวัฒนธรรม ของดี ของอำเภอเมืองจันทร์ครับมีทั้งเงาะมีส้มโอ หน่อไม้หอมกระเทียมดี สาวรอบ สวัสดีครับนี่ทีมงานจาก บ้านวัดซิตี้ครับโอ้โห มาเต็มรูปแบบวันนี้งดไถนาหนึ่งวัน น้ำท่วม น้ำดีครับมากับลูกชายครับน้องเบสนะครับ มาเบิ่งของดีของฝาก ทึ่งบักม่วงทึ่งกล้วย โอ้ มะม่วงแอปเปิลครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ สับปะรดบักมี่ อ่า ไปเรื่อยๆครับเราไปดูขบวนกันต่อนะครับ นะมาจอด สนิทแล้วนะครับเพราะว่าบ่ได้ออกมาถ่ายทำตอนเช้าครับเนื่องจากว่า แห้งครับ <laughs> บรรยากาศ พ่อค้าแม่ขายเฮา หลายคักหลายแน่อ้าว เจอแล้วครับพ่อหนุ่มรูปหล่อของเราเสื้อแดง ร้านนี้ต้องมาอุดหนุนนะครับนี่เล่ามาครับ ของฝากสวัสดีเป๊ะสวัสดีนุ สวัสดีศิลปินหนุ่มรูปหล่อครับ สาธิต ทองอังคาร <laughs> ไอเบอร์ไอมึงไปตุ จ้าจ้าจ้านี่มามาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องครับร้านนี้ บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังไปด้วยกัน มึงช่วยแม่กูกระเป๋าให้เหรอ ไอ้บุญกันเจ้าให้ตึกรถรถแล้วเจ้าเลยเนี่ย พ่อนาก็สิยืมเงินโลดพี่น้องเอ้ยยืมเงินสุมือสุมือเลยยืมแล้วยืมอีกยี่สิบสี่สิบหกสิบร้อยอยู่ โอ้ครับเอานี่ขบวนรถแห่เพิ่นกำลังออกผมก็เลยสีมา ให้เบิ่งบรรยากาศ โบสถ์หลังนี้อยู่ในมิวสิกวิดีโอ บุญหลายที่ได้หักนะครับ อ๋อหอระฆังหอระฆังทางนี้เป็นโบสถ์ครับ โบสถ์หลังใหญ่ครับ โอ้ยครับของ ตกแต่งในรถนี่ เบิ่งพี่น้อง มีแต่งามๆหน่วยใหญ่ๆ ของดีเมืองศรีสะเกษครับ <laughs> อ่าขบวนเริ่มออกมาที่ บริเวณ หน้าโบสถ์ ขบวนขบวนแห่ยังไม่สุดนะฮะขบวนแห่ ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับ ขบวนแห่อีกหนึ่งคลิปครับผม ขออนุญาตลงคลิปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปเบื้องหลัง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ